ตามคำทำนายดวงชะตาในช่วงปี 2568 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภใหญ่และมีโอกาสร่ำรวยได้แก่ ราศีพฤษภเกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ดวงโชคลาภโดดเด่นตลอดปี 2568 มีโอกาสได้รับเงินทองแบบไม่คาดคิด และมีโอกาสต่อยอดทำธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจด้านอาหารการกิน ราศีเมถุนเกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี การเงินคล่องตัวขึ้น มีรายได้จากหลายช่องทาง และมีโชคลาภที่ดีเข้ามา ราศีกรกฎเกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การเงินมีจังหวะที่ดี ปัญหาหนี้สินจะคลี่คลาย โดยเฉพาะในครึ่งปีแรก มีเกณฑ์ได้รับรายได้ดีและโชคลาภ ราศีเมษเกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ดวงการงานและการเงินดีขึ้น มีโอกาสกอบโกยรายได้ ยิ่งขยันยิ่งรวย ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเงินก้อนใหญ่ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง โปรดจำไว้ว่าการทำนายดวงชะตาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องรหัสศาสตร์ของเราด้วยนะคะ